ลำดวน ราชินีแห่งดอกไม้ล้านนา กลิ่นหอมละมุน บานสะพรั่ง แข็งแรง ไม่ร่วงโรยง่าย ดุจดังคุณค่าและประสบการณ์ของผู้สูงวัยที่สั่งสมมาตลอดชีวิต ล้านนา ดินแดนที่ประกอบด้วย แปด จังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน สังคมไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัว และล้านนา ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ประชากรผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นำมาซึ่งความท้าทายด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม จากสถานการณ์ผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ
ปัจจุบันเราจะเห็นว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเป็นโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมโรคได้ ทำให้ผู้สูงอายุมีภาวะแทรกซ้อนที่สุดท้ายแล้วผู้สูงอายุเหล่านี้ก็จะกลายเป็นผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะคะ
ความยากลำบากในการดำรงชีวิต
นอกจากนี้เรายังพบว่าปัญหาของการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุเราก็พบมากขึ้น
ความโดดเดี่ยว รวมถึงการถูกหลอกลวง
การทำธรรมนูญสุขภาวะสูงวัยล้านนาในครั้งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อให้การจัดการเรื่องของการรองรับสังคมสูงวัยในทุกมิติ
ชีวิตของเราเนี่ยนะครับปรารถนาเพื่อที่จะให้เกิดความสุข แต่หลักการจริงๆที่พุทธเจ้าได้ตรัสรู้ที่เราเรียกกันว่าอริยสัจสี่นั่นคือเป็นหลักการในการแก้ทุกข์ของพระองค์ที่ให้ไว้ว่าถ้าเราเจอความทุกข์หรือเจอปัญหาขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะทุกข์ทางกายหรือทุกข์ทางจิตใจเนี่ยเราก็จะแสวงหาว่าเอ๊ะสาเหตุมันมาจากไหน และสาเหตุของความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากตัวเราหรือจากสิ่งแวดล้อมหรือเป็นสาเหตุจากสิ่งใดที่มากระทบแล้วมันเกิดความทุกข์เมื่อเราเห็นสาเหตุที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะไปสู่มรรควิธีเขาเรียกว่าการการปฏิบัติหรือแนวทางของการปฏิบัติ
ธรรมนูญสุขภาวะสังคมสูงวัยล้านนา คือมรรคหรือทางออกที่เกิดจากการร่วมมือกันของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุ ธรรมนูญนี้จะสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน และตัวผู้สูงอายุเอง
คือในหลักสูตรของโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งเราก็กำหนดไว้อยู่หกมิติ มิติที่หนึ่งคือมิติด้านสุขภาพกายนะครับ สุขภาพใจตรงนี้ แล้วก็มิติที่สองมิติด้านการสร้างสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้สูงอายุอารยสถาปัตย์นะครับ มิติที่สามคือมิติทางด้านอา อาชีพและรายได้ มีมิติที่สี่มิติสวัสดิการ และมิติอันที่ห้าคือมิติศาสนาประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญา และมิติที่หก คือมิติทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราพูดถึงในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรองรับสังคมสูงอายุนั้น เรามักจะไปเตรียมตัวผู้สูงอายุเลย อย่างไรก็ตามในกระบวนการทำงานของพวกเรานั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมองว่าเราจะสร้างความเข้าใจให้ประชาชนของเราเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ของประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป ว่ามันมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะ เราจะทำอย่างไรดี นั่นก็คือการสร้างความเข้าใจในการแก้ปัญหาเนี่ยให้เกิดขึ้นกับคนทุกช่วงวัย เพื่อให้เขาพร้อมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันจะต้องมามีการเตรียมประชากรนะครับในวัยผู้ใหญ่นะครับให้เกิดมีความพร้อมในการที่จะวางแผนตัวเองในการเข้าถึงการที่จะเป็นผู้สูงอายุ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินภาวะสุขภาพ การเตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพจิตใจในการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ภาพรวมของการทำงานเราจะทำอย่างไรที่จะสร้างให้เกิดองค์ความรู้ในการส่งเสริมให้ทุกคนเกิดความเข้าใจ เตรียมความพร้อมทั้งตัวเอง ทั้งสังคมรอบข้าง ให้เกิดการเข้าสู่สังคมสูงวัยในการดูแลกันและกัน เราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ธรรมนูญสุขภาวะสังคมสูงวัยล้านนา คือความหวัง คือก้าวสำคัญ ที่จะทำให้ผู้สูงอายุในล้านนา มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข อย่างมีศักดิ์ศรี มาร่วมสร้างสังคมล้านนาที่อบอุ่น เป็นมิตร เอื้อเฟื้อ เพื่อให้ผู้สูงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และมีศักดิ์ศรีตลอดไป